ไปไหนหล่าว
สกิทเปิดคลิปด้วย ทิปเปิดเชื่อทิปเชื่ออะไรสกิท
A few moments later.
เพราะนั้นคือนึง
ข้าวไหมอันนี้ข้าวโอ้อันนี้ข้าว
ทริปพังงาพังปะล่ะ
ไปไหนหล่าว
แล้วก็จุดก็ สีแดง
ท้าแกแนวไว้ เอาเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
แล้วก็ซิงไง
นี่ก็คือด้านขวาก็คือ วัดสุวรรณคูหานะ จะมีน้องลิงอยู่ด้วยในนี้ อยู่ด้านใน
โอ้นั่นหาโรงมัน
ชอบแบบ ไม่ได้วางจุดหมายเลย
ไปไหนหล่าว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตกรามัญจังหวัดพังงา เดี๋ยวเราจะไปหาจุดกลางเต็นท์กันนะครับ
วนอุทยานน้ำตกรามัญนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาครับ เป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับ มีน้ำตกจำนวน 8 ชั้นเลยละครับ ส่วนเหตุที่ชื่อว่าน้ำตกรามัญก็เพราะว่าเมื่อครั้งสมัย9ทัพนะครับ ได้มีชาวมอญกลุ่มหนึ่งหนีทัพพม่าขึ้นไปตั้งชุมชนตรงชั้นบนสุดของน้ำตกแห่งนี้ครับ ชาวบ้านจึงเรียกต่อๆกันมาว่าน้ำตกรามัญจนถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ
สกีกำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปกางเต็นท์นะครับ
ก็ถือว่าหอบอยู่นะ
หลังจากเราได้ที่แล้วนะครับ เราก็เริ่มกางเต็นท์จิบกาแฟเล่นน้ำตกกันนะครับ ชุ่มฉ่ำกับบรรยากาศกันเลยทีเดียว ถ้าใครต้องการสถานที่สงบสงบพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ต้องไม่พลาดกับน้ำตกรามัญแห่งนี้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ไปไหนหล่าว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แถวหาดปีหลายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูสะพานไม้เป็นสะพานไม้เก่าแก่ของ หาดปีหลายนะครับ ไปดูกันว่าสภาพปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง มีคนมาชอบมาถ่ายรูปเยอะนะครับบริเวณนี้
สะพานไม้เขาปีหลายนะครับ อยู่บริเวณตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาครับ ในอดีตก็เป็นสะพานที่ใช้ในการขนแร่ดีบุกขึ้นบนฝั่ง หลังจากหมดยุคแร่ดีบุกแล้ว สะพานแห่งนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งผุพังไปตามกาลเวลาครับ เป็นอีกจุดจุดหนึ่งครับ ที่เหมาะแก่การมาดูพระอาทิตย์ตกมากๆ บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยครับ
พระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยงามมาก
ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศพลบค่ำกับพระอาทิตย์อัสดงที่เขาปิหล่ายครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปไหนหล่าว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไปไหนหล่าว